สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่นะครับของวันที่14นะครับตุลาคม 2567 นะครับ ดาวโจนส์ VIP ก็จะมาออกทุกวันทุกวันนะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะ2 ยามครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมา ลงเลขให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ส่วนท่านใดชนชอบจะนำไปใช้ก็ จัดไปนะครับตามนี้นะครับ เมื่อวานนี้บอกเข่าเด้ หลุดให้9 กับ 0มาคนละทิศเลยงานนี้ แต่ไปเข้าชุดวิน 5665 กับ 4ชุดวินคงไม่มีใครจัดหรอก ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีอาจารย์ก็จะไม่ลงนะ จะลงเฉพาะ ชุดเจาะกับชุดลูดวิ่ง หรือว่ามีใครลงจัดไปอยู่ชุดวินเอาไว้เป็นทางเลือกกันแล้วกันนะจะลงให้นะเป็นทางเลือกกันแล้วกันนะครับ มานี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เรามาชมกันเลยค่ะนี่มีอะไรบ้าง <coughs> 1 กับ 2 นะ 459012 นะครับชุดวินนะ เรามาจับคู่กันค่ะนี่41 51 41 51 49 40 นะครับ 42 52 9 9 2 0 2ใช่ไหม ครับตามนี้นะครับ เว้นวรรคหน่อยมันจะได้ ห่างๆกัน ขอเลือกที่1กับอันนี้นะครับ ทำถูกไหมเนี่ย4151ไม่ใช่เนาะอันนี้เนาะ49 เรียงผิด 41 51 91 91 01แต่เนาะ42 52 92 02อันนี้ใช่ มันทำไม 41 91แต่เนาะ เนาะมันก็ต้อง1หมดเนาะเพราะอันนี้แถบหนึ่งนะ โอ้งงไป <coughs> ตามนี้นะครับ แต่อาจารย์ชอบตรงนี้นะ4252 4151นะใครชอบด้วยก็จัดไปก็แล้วกันนะครับ ตามนี้เลย เอาอยากขึ้นไปเหรอลูก เอาอยากขึ้นไปทำไม เดี๋ยวก็จะลงมาแล้วล่ะ นี่นะครับเด่นนะ <coughs> ครับ ตามโอเคตามนี้ รูดวิ่งก็เอาที่1แล้วกันเอา มือไว ใจถึง <laughs> อ่ะเรียบร้อยแล้วจดเอาครับ ฮานอย ฮานอยฮานอย บอกไว้ก่อนนะครับบอกไว้ก่อนนะ บอกอะไรเหรอ บอกอะไรเหรอ มันจะไอ <coughs> ขออภัย บอกไว้ก่อนนะ อาจารย์หยุด10 15 16 17 18นะครับ ไม่เจอกันนะ4 วันนะครับ15 16 17 18นะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดมันสะดวกก็จะทำลง คลิปตามปกติแต่ว่าคงไม่ได้ลงแบบรูปแบบนี้นะ จะลงรูปแบบลักษณะคล้ายๆไลฟ์สดอ่ะเป็นจอเล็กๆแล้วก็บอกเลขไปอย่างนั้นได้อยู่เพราะว่าอุปกรณ์มันเอาไปไม่ได้อาจารย์จะไปเที่ยวนะ ไป4 วันนะครับ15 16 17 18ดูก่อนว่าเหตุการณ์มันเป็นไงกลัวจะไม่มีเวลามากกว่า เพราะว่าไปกับทัวร์ แล้วทัวร์มันเวลาเขาทำเป๊ะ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 ตามเวลาของเขานะ คงจะ เดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อนกันแล้วกันถ้าอาจารย์หายไป4 วันก็คือไม่มีเวลาทำลงนะเพราะอาจารย์จะไปเที่ยว4 วันนะครับ ครับไปประเทศจีนนะ4 วัน ช่วงนี้อากาศกำลังดี ที่นู่นนะ 24 25 องศานี่แหละ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเท่านี้เนาะโชคดีครับสวัสดีครับ